เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะพร้อมเพรียงร่วมแรงร่วมใจเพื่อแสดงสปิริตของเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
แอบเห็นเมื่อเช้าครับมีหลายมหาวิทยาลัยนั้นนัดแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าครับ
พร้อมมาก
ใช่ครับ
จัดหนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ
สำหรับขบวนนำนะคะผู้ถือป้ายกีฬาอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ห้าสิบสามอาจารย์ดรวิโรจน์ทองปลิวรองคณบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและกิจการพิเศษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และอาจารย์กนกการรีบเร่งรำอาจารย์สาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร แต่งกายด้วยผ้าไหมในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮมผ้าไหมมัดหมี่แม่แบบลายมัดหมี่ ผ้าไหมเมืองสุรินทร์ ห่มทับด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮสวรรค์ย้อมสีธรรมชาติผ้าไหมมัดหมี่ลายหน้าเกี้ยวโคมโบราณประดับด้วยเครื่องประดับทุนทางวัฒนธรรมประเกือมและงาช้าง ผู้ถือป้ายคชสารเกมนายเอกราชช่วยจิตนักวิชาการศึกษาคณะครุศาสตร์ และนางสาวปัทมเกตตรงแก้วเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป สำนักงานคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายกุยนุ่งผ้าไหมลายอาลูนซีมห่มทับด้วยผ้าไหมยกดอกลายลูกแก้วทอไล่สีแบบชาติพันธุ์ครับ
อาจารย์วิโรจน์
ประดับด้วยเครื่องประดับเงินแผงระนาดและเครื่องประดับเงินดุนลายครับ
เอกราชจิต จำชื่อไม่ได้
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภ
ขอเสียงูปรบมือดังๆต้อนรับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะ
มิ
สอง สำบายดีพี่น้องปองป่ายเอื้อยไส้ไอพี ภูมิลาบและก้อยซ้อยใส่ใส่บักนาวสุผูสุคนค่ะ กำเนิดแม่น้ำชีสดุดีพญาแลผู้กล้าปรางกูเป็นสง่าล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิสมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์เด่นชัดลายผ้าไหมดอกกระเจียวงามลือไก่อารยธรรมไทยทวารวดี ขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิโดยการนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสานนท์ด่านภักดีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ผู้ถือป้ายนำขบวนนักกีฬาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหทัยการทองศรีสุขท่านประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และนำทัพนักกีฬาเข้าสู่สนามโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์โชควรกุลท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิมือนี้เฮามาแบบออเดอร์มาแบบจิ้มจิ้มให้นักกีฬาสวยหล่อ smart แบบนักกีฬาค่ะพี่น้องป้องปายขา ผู้คทากรและจับเยอร์ของพวกเรา นายกัมปนาท อานวาดแสนยากรนางสาวเพ็ญพักกตุเรศนางสาวรัชรานันท์แก้วรีนางสาวสุภรดายาโพนทันนางสาววิชุตาอ้วนศรีเมืองนางสาวมานิดีวาสสามัคคีนางสาวรจนาเมืองแสนนายปัจจรุณวัชระจำรัดและนางสาวพิกุลแก้วพรมขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มสาวคทากรของเราด้วยค่ะ สังเกตว่าหนุ่มสาวคทากรของพวกเราเป็นนางสาวแล้วก็หนุ่มทั้งนั้นนะคะบอกว่าเป็นคนโสดค่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ โอ้ ปีนี้เรามาแบบง่ายๆนะคะแต่เราก็จัดเต็มแบบเบาๆค่ะ ผู้ถือป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะนางสาวจิรชดาชัยงามนางสาวรุธิวาประทุมมานค่ะนี่คือผู้ถือป้ายค่ะวันนี้เราจัดเต็มค่ะเราแต่งตัวมาตั้งแต่วันที่หนึ่งวันหวยออกค่ะแต่งตัวมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะเพราะว่าพวกเราชัยภูมิเป็นเมืองคนรวยค่ะหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็อยู่ที่ชัยภูมิค่ะ ผู้ถือป้ายผู้บริหารนะคะท่านอาจารย์ดรเขมิกาณภัทรเดชานนท์ค่ะหัวหน้ากลุ่มงานวิเทศสัมพันธ์และกิจการพิเศษคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ พร้อมด้วยทัพคณะนักกีฬาผู้บริหารของพวกเราค่ะ วันนี้ผู้บริหารของพวกเรายิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียวนะคะใส่หมวกสีขาวเปรียบเสมือนหนุ่มสาวบริสุทธิ์ค่ะ เออเห็นแบบนี้โสดโสดและสิงสิงนะคะเออ ตามด้วยป้ายทัพนักกีฬานะคะของพวกเรานะคะท่านอาจารย์ดรสุวิมลรัตน์รอดรู้เจนอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะวันนี้จัดเต็มเลยทีเดียววันนี้ลดละเลิกจากการสอนหนังสือของลูกๆนักศึกษา วางเข็มฉีดยามาถือป้ายทัพนักกีฬาของพวกเราค่ะ ตามด้วยทัพนักกีฬาของพวกเรานะคะวันนี้นักกีฬาของพวกเรามาในทีม Proud to be ซี พี อาร์ ยู ภูมิใจในความเป็นราชภัฏชัยภูมิมหาวิทยาลัยของคนรุ่นใหม่ค่ะสังเกตที่เสื้อคลุมของนักกีฬาค่ะใส่สีเหลืองฟ้านะคะประกอบด้วยลวดลายที่มีคัดขอนารีเป็นลายประจำจังหวัดชัยภูมิลายผ้าไหมที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับลูกโป่งสีเหลืองที่เป็นลูกอมยิ้มนั่นแสดงว่านักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันส่งมิตรภาพสร้างรอยยิ้มมาร่วมสนุกสนานและร่วมจอยท้ายนี้ขอขอบคุณกับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับราชภัฏชัยภูมิครับเด้ อีกนิดหนึ่งมีผู้บรรยายจะรำเองแล้วนะอ่าและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขบวนลำดับต่อไป คือว่าที่เจ้าภาพการแข่งขันกีฬาครั้งต่อไปขอเสียงปรบมือต้อนรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองโคราชปราสาทหินและดินด่านเกวียนนะคะวันนี้ราชภัฏนครราชสีมาเรานำทีมเขียวเหลืองเหลืองรองของอำไพนะคะเพื่อพร้อมจะมารับช่วงต่อการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาอาจารย์บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมคณะผู้บริหารที่อยู่ด้านบนนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐกิจอินสวรรค์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรสุธานันท์โพชาธานประธานสภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะในวันนี้นะคะขบวนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานำขบวนธงมาโดยนายกสโมสรบุคลากรอาจารย์ทัชวัฒน์ตั้งตรงขันตินะคะและมีป้ายชื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะโดยผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาป้ายนครราชสีมาเทิดไทยมหาวชิราลงกรณ์นะคะพร้อมกับขบวนเทิดพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาจึงได้ร่วมใจเทิดไทยองค์มหาวชิราลงกรณ์แสดงออกถึงความรักความภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในริ้วขบวนนี้นะคะจึงประกอบด้วยเครื่องเกียรติยศและพร้อมที่จะแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมถึงความตระการตาภายใต้แนวคิดขบวนนครราชสีมาเทิดไทยมหาวชิราลงกรณ์ และในวันนี้นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจะเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงเทิดพระเกียรติชุดพิเศษในริ้วขบวนของเรานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนครราชสีมาเทิดไทยมหาวชิราลงกรณ์